วันนี้เราจะเล่น
วันอะไรคะวันนี้
ลอยกระทง
ลอยกระทง อ่ามาแล้วน้ำมาแล้วกระทงน้ำมาแล้ว
นั่น
อ่ะนั่งก่อนนั่งโอ้ยังไม่ให้ลงครับยังไม่ให้ลงนะครับ
เล่นอ่ะ อยากเล่นอ่ะ
อ่าวันนี้วันลอยกระทงเหรอครับ
ค่ะ
มา
อ่าแล้วหนูยังไงอ่ะหนู
แม่อยากถอดเสื้อ อยากถอ
หนู
อ่า
หนู
ด
ก็ลอยกระทงที่ที่ที่โรงเรียนไปแล้วใช่ไหมครับ
คุยกับเพื่อนก่อนคุยกับเพื่อนก่อน
ใช่
นี่
นี่ไง
นี่ลอยกระทง
อุ้
แม่
<laughs>
ย
จะแอบอ่ะไอ้นั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อนลูก
นี่
เราขอเล่นน้ำได้ไหม
ได้
อ่ะเดี๋ยว
อ้าว
อ้าว
อ่ะพี่เอิงร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนอ่ะร้อง
วันเพ็ญเดือนสองมาแต่มันเต็มตลิ่งเราชักไม้ใส่ยิงสนุกกันสิกว่าลอย
ถูกแล้วต้นน้ำ ตบมือตบมือ
แม่ขอลอยได้ไหม
ร้องกันค่ะลอยลอยกระทง
แม่ขอเล่น
อ่ะจับด้วยกันไอรินจับด้วยครับ
เล่นก่อน
ให้น้องจับด้วยให้น้องจับด้วย
แล้วหนูหนูต้องจับตรงไอ้ตรง
อ่ะจับด้วยกัน ไอรินจับตรงนี้ครับ
ยาไอ้ ไอ้
อ่ะวางลงนั่งลงไอรินนั่งลง
เอาอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ขอให้
โอมเพียง
อมเพียงว้าวตบมือให้ตัวเองหน่อย
แม่ค่ะอยากถอดเสื้อแล้วอ่ะ
เย้
แม่อยากถอดเสื้อ
มา
หุยลอยกระทงลอยกระทงทำไงครับลอยกระทงลอยกระทง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะให้เล่นทีเดียว
ลอยกระทง ลอยกระท
เดี๋ยวลงข้างในเดี๋ยวยังไม่ให้ลงตอนนี้เดี๋ยวให้ลงข้างในค่ะ
ง มันต้องไปลงข้างในหรือเปล่าครับอ่าอ้าวเก่งมาก
ใช่มา ไปบ้านเพื่อนก่อนไปบ้านเพื่อนกัน
ไม่ได้
บ๊ายบา ย
คนที่จะคว่ำกระทงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาทำกระทงนะอุ้ย
พอก่อนพอก่อนครับพอก่อนครับ มาพอก่อนมาพี่เอ้ย
อ่าลอยกระทง
ไม่เคย
เย
บ๊ายบาย
แม่อยาก้เล่นกับกระทงอ่ะ
เย่ก่อนเย่ก่อนเย่ก่อน เย่
ตบมือก่อนพี่ดินครับตบมือเลย
เย่ก่อนเย่ก่อนหนึ่งสองสาม
ไอ้ดินอย่ามาทำ
เย่